มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ปภ.ประกาศเตือน 15 จังหวัดนะคะ เช็กด่วนค่ะ เตรียมอพยพ วันที่ 11 พฤศจิกายน 64 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัย หรือว่าปภ.นะคะ แจ้งเตือนหน่วยงานและก็ประชาชน ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และอีก 13 จังหวัดภาคใต้ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง กระบี่ ภูเก็ต สตูล และตรังค่ะ ให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในช่วงวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายน 64 เนื่องจากยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ 1. พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ที่ลาดเชิงเขาในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส 2. พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง เสี่ยงน้ำล้นกระทบพื้นที่ลุ่มต่ำท้ายอ่างเก็บน้ำ ในจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ระนอง กระบี่ ภูเก็ต และตรังค่ะ 3. พื้นที่เฝ้าระวังระดับน้ำเพิ่มขึ้นในพื้นที่ลุ่มต่ำ บริเวณแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี คลองท่าดี แล้วก็คลองชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ทะเลสาบสงขลา จังหวัดสงขลา แม่น้ำปัตตานี จังหวัดยะลา ปัตตานี แม่น้ำโกลก จังหวัดนราธิวาสค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ